สวัสดีค่ะ
พวกเรา
วง
เด็ก
ข้าง
บ้านค่ะ
โอเค
ชื่อ
แนนค่ะ
ฟีฟ่าค่ะ วันนี้เรามาเล่นเพลง
ค่ะ แค่
เพียง
อยาก
ฮะ
เอ้ย แค่เพียงได้รู้
ไม่รู้ของรู้
ลา
มา ชม รับ
กันเลย
โอเค งั้นไปต่อเลยเนาะ
โอเค ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเค
อยู่ตรงนี้ฉันคิดถึงเธอ
อยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่าเป็นยังไง
อยู่ตรงนี้ฉันเหงาเหลือเกิน
ได้แต่คิดถึงวันที่มีเธอใกล้
ในวันนี้ที่เธอนั้นไม่อยู่
อยากให้รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไร
ในวันนี้ที่เราสองคนต้องไกล
ในใจฉันยังมีแต่เธอ
แค่เพียงได้รู้ว่าคิดถึงกัน
แค่เพียงเท่านั้นที่ฉันต้องการ
แค่เพียงได้รู้ว่าคืนและวันที่ฉันนั้นต้องพ้นผ่าน
ยังมีหนึ่งคนที่รอฉันอยู่ อากาศหนาวฉันคิดถึงเธอ
อากาศร้อนร้อนฉันคิดถึงเธอเช่นกัน
ตื่นเช้าฉันคิดถึงเธอ
ก่อนนอนฉันคิดถึงเธอทุกวัน
ในวันนี้ที่เธอนั้นไม่อยู่ อยากให้รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไร ในวันนี้ที่เราสองคนต้องไกล ในใจฉันยังมีแต่เธอ แค่เพียงได้รู้ว่าคิดถึงกัน แค่เพียงเท่านั้นที่ฉันต้องการ แค่เพียงได้รู้ว่าคืนและวันที่ฉันนั้นต้องพ้นผ่าน ยังมีหนึ่งคนที่รอฉันอยู่ จบแล
บ๊ายบ้าย
วกว่าจะจบ <laughs> ตื่นเต้นโอเคมากค่ะ